ในวิดีโอนี้เราจะอธิบายวิธีการสร้างใบสำคัญรับค่ะ ใบสำคัญรับเป็นเมนูที่ใช้เมื่อเงินสดหรือยอดเงินในบัญชีธนาคารเพิ่มขึ้น หรือเมื่อมีการรวมหนี้จากบัตรเครดิต หรือจากการชำระเงินค่ะ ซึ่งใช้งานได้จากบัญชีหนึ่ง เมนูบันทึกทันที และเมนูเงินสดค่ะ นี่คือหน้าต่างการสร้างใบสำคัญรับค่ะ รหัสบัญชีเงินฝาก คือวิธีการที่เงินถูกฝากเข้ามา หากดับเบิลคลิกที่ช่องเพื่อค้นหาจะเห็นรายการบัญชีธนาคาร เงินสด หรือบัตรที่เราลงทะเบียนไว้ค่ะ เมื่อเงินที่ถูกฝากเป็นเงินสดให้เลือกเงินสดค่ะ และถ้าและถ้าเงินถูกฝากเข้าบัญชีธนาคารให้ค้นหาและกรอกสมุดบัญชีที่เกี่ยวข้องได้เลยค่ะในช่องรหัสบัญชีคือเหตุผลที่เงินถูกฝากเข้ามาว่าฝากเงินเข้าจากไหนค่ะ ซึ่งในตัวอย่างที่เห็นจะเป็นการรับเงินจากบัญชีลูกหนี้ และในช่องลูกค้าผู้ขายสามารถค้นหาและกรอกได้ว่าเรารับเงินมาจากใครค่ะและป้อนจำนวนเงินที่เกี่ยวข้องค่ะและถ้าหากมีหักหน้าที่จ่ายก็สามารถป้อนจำนวนเงินหักหน้าที่จ่ายลงไปได้เช่นกันค่ะ จากนั้นก็สามารถกรอกสาเหตุที่เงินเข้ามาในช่องหมายเหตุได้ค่ะ หลังจากกดปุ่มบันทึก กระบวนการฝากเงินจะเสร็จสมบูรณ์ ใบสำคัญที่ถูกบันทึกจะสามารถดูได้ที่ในบัญชีหนึ่ง ในเมนูใบสำคัญค่ะหากคลิกที่หมายเลขใบสำคัญ ก็จะสามารถแก้ไขและสามารถลบใบสำคัญตรงนี้ได้ค่ะ โดยวิธีนี้สามารถจัดการกับการรับเงินหรือการฝากเงินภายในบริษัทได้ค่ะ